ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ก็ มาติดตามรับชมช่องเลขเด็ด พารวยครับ ก็ ผลการออกสลากรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นไป ตามที่ เราได้ คาดไว้นะครับตั้งความหวังเอาไว้นะครับ ผลปรากฏว่า เลขออก ข้างบนแปดศูนย์เจ็ดข้างล่างเก้าสองนะครับผมเสียดาย เสียดายผมซื้อลอตเตอรี่เก้าสามนะครับ ผมไม่ได้ซื้อเก้าสองเลยสักใบนะครับ แต่ว่าบนนะครับ มาดูเลขบนนะครับเลขบน นะครับ เลขบนวิ่งศูนย์กับเจ็ดก็เข้าทั้งสองตัวเลยครับเข้าทั้งสองตัวเลยสองตัวมีศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดนะครับที่ผมเน้นให้นะครับ แล้วก็อะไรห้าศูนย์อ่าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ด นะครับที่ผมเน้นให้ นะครับจริงๆแล้วหลักร้อยผมน่ะ หลักร้อยผมมันได้ผมเน้นไปที่เลขหนึ่งเลขสี่เลขแปดเห็นไหมครับที่ผมที่ผมทำทำหัวแหลมๆไว้นะครับที่ผมมาร์กเอาไว้ก็คือเลขหนึ่งเลขสี่เลขแปดแต่ผมเลือกเอาเลขสี่นะครับส่วนหลักสิบก็ศูนย์ก็มาตามคาดนะครับหน่วยก็เลขเจ็ดเข้ามาตามคาด นะครับส่วนเลขมาครบสิบหน่วยบนสามสูตรเอามาชนกันก็มีศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ดก็เข้านะครับเลขมาครบสิบหน่วยก็เข้าศูนย์ เจ็ดนะครับ เนี่ยนะครับ ตาราง จับคู่ที่จับให้นะครับ นะครับผมก็เน้นศูนย์ เจ็ดนะครับที่วงเอาไว้นะครับศูนย์ เจ็ด แต่สามศูนย์ สามเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ผมก็ขีด ตัดสามศูนย์ตัดสามเจ็ดตัดห้าเจ็ด นะครับ ผมเหลือไว้แต่ห้าศูนย์กับศูนย์เจ็ดนะครับที่ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ อันนี้ก็จับคู่ตั้งแต่ที่แรกนะครับจับคู่ตั้งแต่ที่แรกนะครับก็ ยังเด่นศูนย์เจ็ดอยู่เหมือนเดิมนะครับศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์นะครับสองตัว ที่ผมเน้นที่ผมเน้นนะครับ ก็ ขอแสดงความดีใจกับท่านที่ ถูกรางวัลนะครับ ถูกรางวัล ทั้ง บนทั้งล่าง นะครับผมเสียดายผม ล่างผมซื้อแต่ ล่างผมมัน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 ได้แบบนี้นะครับผมก็ต้องสรุปแบบนี้นะครับซึ่ง หลักสิบ ถูกต้องนะครับหลักสิบ มันถูกต้องแต่ว่าหลักหน่วยมันไม่เข้านะครับ ก็ เอาไว้งวดหน้านะครับค่อยว่ากันนะครับอันนี้เลขล่างนะครับ นะครับเลขล่างก็ได้แต่ฉิดเจียดนะครับเก้าสาม นะครับมันออกอะไรเก้าสองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าส่วนนี้นะครับส่วนเนี้ย เลขบนนะครับ ก็เข้าเต็มเต็มนะครับเข้าเต็มเต็ม บนวิ่งทั้งศูนย์ทั้งเจ็ดเลยนะครับเนี่ยเลขวิ่ง เข้าทั้งสองตัว สองตัวจับคู่ให้เน้นก็เข้านะครับศูนย์เจ็ด เสียดายนะครับตรงนี้นะครับมันมันถ้ามันเป็นสี่ศูนย์เจ็ดนี่โอ้โห นะครับ ก็ยินดีกับ ท่านที่ได้นะครับท่าน มาดูเลขที่เพื่อนให้มานะครับเลขที่เพื่อนให้มาก็เด่นให้มาเก้ากับศูนย์ก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ แต้มสิบหน่วยก็มาที่หนึ่งหกเจ็ดแปดนะครับแต้มก็เข้านะครับศูนย์เจ็ด นะครับ เนี่ย นะครับ ก็มาพูดคุยกันหลังหวยออกนะครับผม นะครับ แตกสองตัวนะครับแตกสองตัวนะครับ นะครับแตกสองตัวบน ครับก็ มาทักทายแสดงความดีใจกับ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเล่นคุณปีจอนะครับหวังว่า ตั้งแต่งวดที่ผ่านๆมานะครับมาเจองวดนี้ก็คงจะอพอชุ่มฉ่ำท่ามกลางสายฝนมั่งนะครับ ฟ้าก็ร้อง ครวญครางฮึมพำฮึมพำนะครับเหมือนฝนกำลังจะตกหรือตกแล้วก็ไม่รู้ข้างนอกนะครับ เพราะว่ามืดตื้อตือนะครับ ครับก็ ฝาก ช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ช่องเลขเด็ดพารวยครับเลขเด็ดพารวยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เลขเด็ดพารวย ก็ พบปะ หลังหวยออกไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ